คุณผู้ชมครับ เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าคุณอุ๊งอิ๊งมือใหม่ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในแวดวงการเมืองด้วยการตาม คุณพ่อมาแต่เราเห็นว่า เงาของคุณพ่อนั้นก็ยังมาบดบังรัศมีของเธอเหมือนกันแต่ล่าสุดก็มีโพลออกมาทำให้ คะแนนของเธอดูจะตีตื้นขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าผลพวงมาจาก เอ่อเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่แล้วก็การลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมจะทำให้ภาพลักษณ์ของเธอดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันคู่แข่งอย่างพรรคประชาชนนะครับคุณเท้งก็มีคะแนนรองรองลงอาจจะเป็นเพราะว่าผลงานของพรรคฝ่ายค้านนั้น ได้แต่ลงพื้นที่แต่ไม่สามารถที่จะมีเงินไปสนับสนุนการช่วยเหลือชาวบ้านได้และในขณะเดียวกันคุณเท้งเองอาจจะ ไม่มี รัศมีเทียบเท่ากับคุณพิธาหรืออย่างไร นะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าแต่ว่า ผลงานของเพื่อไทยนำโดยคุณอุ๊งอิ๊งดูจะไม่โดดเด่นซะทีเดียวนะครับแล้วทำให้หลายคนก็สงสัยเหลือเกินว่าน่าจะไปได้อีกไม่นานวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าอ่ะถ้าเราอยากจะช่วยแล้วกันอยากจะช่วยรัฐบาลเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เราจะ แนะนำให้เธอแก้อะไรดีระหว่างแก้จนแก้โกงหรือไปแก้รัฐธรรมนูญเอาอะไรกันแน่วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาและยังเป็นอดีตรองประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาขอต้อนรับดอกเตอร์ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามที่ผมได้เกริ่นไปนะครับเอาคุณอุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าโอเคถึงแม้ว่าจะได้คะแนนนิดนึงสูงขึ้นมาละแต่ดูเหมือนว่ามันอาจจะมีการเพลี่ยงพล้ำไปได้เช่นกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเงินดิจิตอลหมื่นหรือเปล่าหรือช่วยน้ำท่วมหรือเปล่าตอนนี้คุณดิเรกฤทธิ์ขอเสนอหน่อยนะครับว่าแก้จนแก้โกงแก้รัฐธรรมนูญแก้อะไรก่อนครับเชิญครับ
อ๋อก็จริงๆแล้วก็ต้องเป็นเรื่อง <coughs> แก้จน น่าจะเป็นเรื่องแรกแหละครับเป็นเรื่อง ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนปัญหาชีวิตความเป็นอยู่นี่เป็นเรื่องที่ที่เราทั้งประเทศจะต้อง สนใจกันนะครับแล้วก็ คนที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ก็จะต้องทำเรื่องนี้เป็นลำดับแรกนะต้องเอาประชาชนเป็นตัวตั้งซึ่งเรื่องปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนนี่แหละเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ขณะนี้เราเราได้รัฐบาลใหม่เราได้รัฐบาลจากการเลือกตั้งจากพรรคข้างมากรวมเสียง ได้สูงสุดแล้วก็เป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วก็เข้าบริหารประเทศ โดยโดยถูกต้องตามขั้นตอนทั้งหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็รีรอไม่ได้นะก็ต้องทำเรื่องนี้ก่อนอยู่แล้วครับ อย่างไรก็ดี ประเด็นเรื่องของการ นโยบายต่างๆที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ทำให้สังคมดีขึ้นให้อาชีพ เรื่องต่างๆดีขึ้นเนี่ยมันจะต้องใช้ ประสิทธิภาพจะต้องใช้กลไกของรัฐมนตรีกลไกของราชการอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้ผมก็ก็มีมีมีข้อ กังวลมีข้อ เตือนใจนะครับว่าเราจำเป็นจะต้อง ให้เป้าหมายบรรลุด้วยแต่ว่าวิธีการเนี่ยก็จะต้องเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ต้องถูกต้อง <coughs> ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องไม่โกงนะก็คือว่าผู้เกี่ยวข้องที่มาจัดสรรการใช้ทรัพยากรของประเทศเนี่ยจะต้องเอ่อเอ่อเคร่งครัดในเรื่องนี้เพราะว่าปัญหาบ้านเมืองเราที่ผ่านมาแล้วก็ความรู้สึกของประชาชนที่ เห็นปัญหาของนักการเมืองที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการโกงนี่แหละครับการทุจริตประพฤติมิชอบฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในจิตใจของประชาชนอยู่แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เรื่องนี้ขอให้ระมัดระวังนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่ ขณะที่เราทำงานไปด้วยก็จะต้องถูกประชาชนตรวจสอบไปด้วยจะต้องมีองค์กรที่เกี่ยวข้องท่านตรวจสอบไปด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ก็เป็นเบื้องต้นผมก็คิดว่า เรื่องปัญหาปากท้องต้องรีบทำเลยครับ
ครับแก้จนก่อนนะครับอย่างที่คุณดิเรกฤทธิ์บอกนะครับปัญหาปากท้องต้องแก้ก่อนเลยแต่ทีนี้แก้ก่อนไงก็คือ ตั้งแต่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลปุ๊บ แจกก่อนเลยแจก หนึ่งหมื่น แต่ว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นหลายคนหมดแล้วนะครับคือมาถึงปุ๊บใช้หนี้เอ่ยหรือไปซื้อของตุนเข้าบ้านสิ่งใดที่ไม่เคยซื้ออยากซื้อก็ซื้อเลยเพราะฉะนั้น ในระยะสั้นมันอาจจะหมดไปได้เร็วมันอาจจะหมดไปแล้วหรือทยอยหมดเนี่ย รัฐบาลต้องทำยังไงต่อครับผม
อ๋อเรื่องเรื่องเรื่องเงินดิจิตอลเอ่อต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเอ่อเอ่อจริงๆแล้วเอ่อ ก็มีมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ตรงปกเท่าไหร่นะก็คือว่ารัฐบาลก็บอกว่าจะแจกเงินเป็นดิจิตอลเหตุผลที่เรื่องดิจิตอลก็คือว่าเพื่อจะได้
ครับ
ควบคุมปริมาณเงินนะควบคุมการใช้จ่ายให้ไปในทิศทางที่เป็นไปตาม นโยบายรัฐบาลนะก็คือว่า ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ทั้งหมดทุกคนแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจ มันดีขึ้นนะครับแล้วก็จะให้ใช้ในรัศมีของกี่กิโลเมตรภายในอำเภอเพื่อกระตุ้น การใช้จ่าย ให้ให้กระจาย ไปทั่วประเทศไม่ให้กระจุกตัวอย่างไรก็ดีเมื่อรัฐบาลได้เจอปัญหาซึ่งซึ่งถ้ามีเวลาได้จะได้คุยกันต่อเหมือนกันว่าเรื่องของการใช้เงินงบประมาณนะ ที่ ไปใช้เงินงบงบ งบกลางนะฮะ กรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเนี่ยเอามาใช้เนี่ย ตรงนี้ก็มีข้อกฎหมายที่ที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันให้ใช้ให้ถูกต้องอย่างไรก็ดีรัฐบาลก็เอาเงินก้อนนี้มาใช้แล้วแล้วก็ ใช้เป็นการแจกเงินสดนะก็คือผ่านผ่าน แอปพลิเคชันของของของราชการที่มีอยู่นะที่รัฐบาลที่แล้วเคยใช้อย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ก็ดูเหมือนว่าจะไปด้วยดีแต่ว่าอย่างไรก็ดี โครงการนี้ยังเป็นเพียงเริ่มต้นนะปัญหา ที่จะเกิดขึ้นตามมาอะไรก็ต้องระมัดระวังนะแล้วก็จะมีเรื่องของการใช้ในระยะต่อไปจะแจกแบบนี้ต่อไปหรือไม่อย่างไรแล้วก็ เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะอาจจะต้อง ทำให้ตรงปกหรือไม่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไข สรุปแล้วจะมีเงินอีกประเภทที่จะผ่านเป็นดิจิตอลหรือเปล่าการการให้เงินสดนี้เป็นให้เฉพาะหน้าหรือให้ทั้งโครงการอะไรนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้อง มามาดูกันต่อไปครับ
ครับมีนโยบายอื่นไหมครับที่รัฐบาลควรจะทำถ้าจะแนะนำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แจกหมื่นอย่างเดียวมีอะไรบ้างครับที่ควรจะทำเชิญครับ
ในในในคราวที่ที่ ผมได้ เป็นสวนะฮะที่ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยในในคราวนั้นตอนท่านเศรษฐาทวีสินและ พรรคเพื่อไทย นำทัพจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยก็มีการแถลงนโยบายนะตอนแถลงนโยบายเราก็ ให้ข้อสังเกตให้ให้จุดเน้นที่สำคัญในในหลายเรื่องซึ่งซึ่ง ตรงที่สำคัญนะในเรื่องของกฎหมายกระบวนการยุติธรรมนะที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่ตอนนั้นเนี่ย ผมก็เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ รัฐบาลจะต้องอยู่ใน ความเป็นนิติรัฐแล้วก็ยึดหลักนิติธรรมนะครับเรื่อง ธรรมาภิบาลอะไรต่างๆเนี่ยในการจัดการบ้านเมืองนี่เป็นเรื่องใหญ่นะที่ที่ที่เราละเลยเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เพราะว่าปัญหา เรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่อง คน มีสิทธิประโยชน์มีได้รับการปฏิบัตินะทางศาล ทางกระบวนการยุติธรรม ที่แตกต่างจากคนอื่นอะไรเนี่ยเราเรารัฐบาลต้องดูแลอย่าให้ประชาชนรู้สึกว่าไม่รับความยุติธรรมอะไรก็ไม่ได้อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในเรื่องของ ในทาง ในทางเศรษฐกิจ การความเป็นอยู่ปากท้องพี่น้องประชาชนก็มีหลายเรื่องมากครับที่ตอนนั้นเนี่ยเราเราก็ได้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 ดำเนินการเฉพาะอย่างยิ่งได้ได้เสนอแนะไปนะเฉพาะอย่างยิ่ง นอกจากการ ส่งเสริมอาชีพให้ยั่งยืนเรื่องของระบบการศึกษาเรื่องของอาชีวะเรื่องของ การจัดการ ส่งเสริม เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆเนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่า ปัญหาที่อยู่เฉพาะหน้าก็คือเรื่องของ คนทำทุจริตผิดกฎหมายนะฮะซึ่งซึ่งมีผลกระทบกับกับทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องของไอ้ call center ออนไลน์นะฮะ หลอกลวงประชาชนนะครับเรื่องของการพนันผิดกฎหมายนะที่อยู่อยู่อยู่ใต้ดินอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องเรื่องของการปราบปรามอย่างจริงจังนะแล้วก็เรื่องของปัญหายาเสพติดอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องกว้างๆที่ที่ละเลยไม่ได้และต้องรีบ ดำเนินการนะแล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ปัญหา ระหว่างประเทศขณะนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะไม่ว่าจะมีสงคราม ในยุโรปนะสงครามใน อิสราเอลนะ ฉนวนกาซาอะไรต่างๆนะแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีปัญหาเรื่อง ที่ มีปัญหาภายในประเทศของเขาที่มากระทบกับเราจำนวนมากนะปัญหาแรงงานข้ามชาตินะแล้วก็ สุดท้ายที่ นึกขึ้นมาได้ก็คือว่า วันนั้นได้ได้เสนอในเรื่องของ เขตแดนนะเรื่องเรื่องการเมืองระหว่างประเทศนะครับเรื่องของ การไปเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านที่ที่จะ ให้มีการ ขุดเจาะน้ำมันทรัพยากรธรรมชาติเราขึ้นมาใช้นะโดยโดยต้องคำนึงถึงเรื่องของอธิปไตยในเรื่องของเขตแดนอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเป็นมีเรื่องหลายเรื่องครับที่ที่ที่เราเป็นห่วงแล้วเราก็ฝากรัฐบาลไว้นะนอกจากเรื่องของปัญหา ปากท้องปัญหาการทำงานของรัฐบาลนะที่ที่จะต้องไม่โกงแล้วก็ เรื่อง ที่สำคัญในระยะต่อไปก็คือเรื่องของการแก้กฎหมายการ ทำประชามติการร่างรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งซึ่งมีหลายประเด็นมากครับ
ครับผม ไม่ให้เวลารัฐบาลอุ๊งอิ๊งนานหน่อยเลยครับทราบมาได้ข่าวมานะครับก็จะมีการประท้วงนะครับปลายปีนี้ต้นปีหน้าก็จะเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือไม่คิดจะให้ ผลงานของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเป็นที่ประจักษ์ก่อนเหรอครับคิดว่า น่าจะให้เวลาแกอีกสักหน่อยไหมครับ
คือคือตรงนี้ผมผมคิดว่า ทุกอย่างมันรอไม่ได้แล้วเวลามันเดินไปทุกวันแหละครับจริงๆแล้ว รัฐบาลก็มีโอกาสทันทันทีที่รับหน้าที่เนี่ยท่านทำอะไรทุกอย่างได้ โดยรวดเร็วอยู่แล้วนะซึ่งซึ่งกรณีที่รัฐบาลทำละเลยล่าช้านะหรือหรือไม่ทันใจพี่น้องประชาชนเนี่ยตรงนี้เนี่ยรัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบอย่างเช่นปัญหาเรื่องของน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอะไรเนี่ยฮะก็ก็จะเห็นประสิทธิภาพของของรัฐบาลนะฮะ แล้วก็ ปัญหาที่เราได้เกริ่นมาทั้งหมดที่เราอยากเห็นประเทศเราดีในในหลายๆเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่ารัฐบาลละเลยและรัฐบาลเพิกเฉยรัฐบาลทำช้าเนี่ยแน่นอนครับขณะนี้ก็อย่างที่สื่อมวลชนได้ทราบนะผมก็ติดตามข่าวสารอยู่ว่าก็มีการเริ่ม ความไม่พอใจของพี่น้องประชาชนที่จะมีกลุ่มจัดตั้งนะที่มีเวทีเล็กๆอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเวทีที่ใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ในในปัจจุบันเป็นยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยขณะนี้ก็มี ข้อมูลข่าวสาร ทางออนไลน์นะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กมากมายนะครับผมว่า โลกยุคใหม่นี้น่ากลัวในเรื่องของการ ส่งข้อมูลความคิดเห็น ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ไปสู่พี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วนั้นตรงนี้ผมผมจะนำเรียนว่า จะบอกว่าประชาชน ควรให้โอกาสรัฐบาล นะไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยมันมันควรจะเป็น สามเดือนหกเดือนหรือปีหนึ่งหรือรอให้เขา ถึงครึ่งทางหรือรอให้เขาหมดแล้วค่อยวิพากษ์วิจารณ์มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะผมก็คิดว่ารัฐบาลก็ต้อง รับฟังนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องคู่ขนานนะครับ ทำอะไรทำได้รัฐบาลก็โชว์ผลงานสร้างการยอมรับสร้างความเชื่อถือไว้วางใจไปเลยแต่ว่าในขณะที่ดำเนินการอะไรที่ประชาชนท่านมีข้อคิดเห็นท่านมาเรายังแก้ปัญหาไม่ตรงจุดท่านสะท้อนความเห็นออกมาเนี่ยนะเราก็ต้องรับฟังนะเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้ก็มีเรื่อง เฉพาะหน้านะที่เป็นเรื่องของความชอบธรรมการ อะไรนะความสุจริตของของ นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแล้วก็รวมทั้งการขับเคลื่อน ประเทศการบริหารประเทศนี่มีหลายประเด็นมากครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าตรงนี้ต้องคู่ขนานกันไปนะฮะ ประชาชนให้โอกาสรัฐบาลอยู่แล้วครับแต่ว่าแน่นอนนะเมื่อเห็นอะไรเนี่ยประชาชนก็มีส่วนร่วมได้สะท้อนความคิดเห็นมาได้ รัฐบาลก็เช่นเดียวกัน ท่านมีทรัพยากรมีกระทรวงทบวงกรมมากมายแล้วก็ท่านก็ทำได้ทันทีนะครับมันไม่ไม่มีวันหยุดไม่มี ความเป็นสุญญากาศของรัฐบาลที่จะใช้อำนาจไม่ได้นะท่านท่านเป็นแล้วเนี่ยท่านก็ต้องดูแลคนทั้งประเทศตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนั้นท่านก็ทำของท่านไปแต่ว่าแน่นอนก็ต้องรับฟังความคิดเห็นประชาชนนะครับครับ
เรื่องของการแก้โกงควรจะคู่ขนานกันไปถูกไหมครับจากที่เราได้คุยกันตั้งแต่ตอนต้นแต่ปัญหาคือเขาเพิ่งจะเริ่มทำงานยังไม่ทันไรเขาจะโกงยังไงหลักฐานมันจะมันจะเปิดมันจะเกิดขึ้นแล้วให้เห็นเป็นประจักษ์ได้อย่างไรครับผมการอันนี้เราพูดถึงประเด็นการแก้โกงของเขานะครับหรือว่าต้องไปแก้โกงของเดิมของเขายังไม่เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดเพราะว่าขึ้นการ ยังยังเป็นรัฐบาลได้ไม่นานครับ
ก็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 ต้องเรียนอย่างนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกทุกฝ่ายแหละครับเพราะว่า กรณีของรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยท่านก็มีเจตนาที่จะ คัดสรรคนดีให้คนดีปกครองบ้านเมืองแล้วก็ สกัดกั้นคนไม่ดีคนไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์คนที่ขาดจริยธรรมเนี่ยก็ไม่ควรมาเป็นนักการเมืองไงครับทีนี้ ด้วยความที่ ประเทศของเรามันขับเคลื่อนไปเรื่อยๆทุกวันดังนั้นมันก็มีคน เข้ามาเป็นรัฐมนตรีนะมามาเป็นรัฐบาลนะตรงนี้ก็ต้องเรียนว่าการตรวจสอบก็ไม่ใช่วันเดียวที่ไปตรวจสอบได้มันต้องมีหลักฐานก็ได้จริงใช่ไหมครับทีนี้ที่เข้ามาแล้วเนี่ย ประชาชนนะที่ติดตามนักวิชาการที่ที่เขามีข้อมูลเนี่ยเขาก็มีการร้องที่ต้องก็ต้องยอมรับว่าเขาร้องให้ตรวจสอบนะ เรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันมีผลนะแล้วมันก็บ่งชี้ให้เห็นว่า ตรงนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำผู้นำประเทศไม่ควรจะ ประพฤติตนอย่างนั้นหรือว่ามีบางเรื่องที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็ประชาชน ที่ติดตามนะฮะสื่อมวลชนที่ติดตามหรือแม้กระทั่ง นักวิชาการอะไรต่างๆที่ติดตามเนี่ยท่านก็ไม่สามารถชี้ได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดตามกฎหมายเพราะฉะนั้นท่านก็ ส่งเรื่องให้องค์กรพยายามส่งเรื่องให้องค์กรที่เกี่ยวข้องกกตปปช หรือแม้กระทั่ง ร้องผ่านไปผู้ตรวจการแผ่นดินไปยังยังศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็มีทั้งสองช่องทางช่องทางในทางคดีอาญาช่องทางในคดีจริยธรรมที่จะไปสู่ ศาลรัฐธรรมนูญได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าก็ประดังประเดมาแล้วครับก็ คู่ขนานแล้วก็ มีเรื่องที่ต้องตรวจสอบกันมากอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ตรวจสอบก่อนเข้าสู่ตำแหน่งนะครับซึ่งแน่นอนมันก็มีเรื่องผิดติดพันแม้ว่ายังเข้าสู่ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วก็ตามเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็ ต้องพร้อมที่จะเคารพคนอื่นเคารพองค์กรที่ตรวจสอบเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะฮะที่จะอธิบาย ความตั้งใจดีของท่านความสุจริตของท่านในการบริหารประเทศนะแล้วก็คอยดูผล ของแต่ละองค์กรที่จะวินิจฉัยนะครับถ้าท่านไม่ทำผิดถ้าท่านเป็นเป็นคนดีท่านท่านไม่ได้คดโกงทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ประชาชนท่านอธิบายได้อยู่แล้วนะผมผมพูดถึงรัฐมนตรีทุกคนนะที่ที่ที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าที่ประชาชนจับตาดูก็คือว่าทุกย่างก้าวต่อไปนี้เมื่อท่านมาเป็นรัฐบาลแล้วเมื่อท่านดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีแล้วอะไรต่างๆนะครับ ท่านใช้อำนาจออกไปอันนั้นแหละจะต้องเป็นการใช้อำนาจที่ที่ที่สุจริตที่เป็นประโยชน์กับประชาชนถ้ามีกรณีใดที่ไม่มีเหตุผลกรณีใดที่ ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนอ้างไม่ได้ว่าทำแล้วประชาชนได้ประโยชน์อะไรนะในทางตรงกันข้ามถ้ามีพิรุธถูกจับผิดนะหรือมีหลักฐานมีพฤติการว่า มันสุ่มเสี่ยงที่จะ หาประโยชน์เข้าตัวหาประโยชน์เข้าพวกพ้องหรือว่าเป็นประโยชน์กับ คนรอบข้างมากกว่านะก็มันก็จะกลายเป็นว่าท่านยอมให้ คนอื่นมาใช้ตำแหน่งท่านไปหาประโยชน์นะมากกว่า สิ่งที่ควรทำในการบริหารบ้านเมืองตรงนี้ก็เป็นเรื่อง ชุดถัดมานะที่จะต้องเกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเป็นสองส่วนด้วยกันครับคุณจรศักดิ์ครับ
ครับผมเอาละครับในตอนที่หนึ่งวันนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมขอขอบคุณดรดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมอดีตสมาชิกวุฒิสภาแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
และเราทั้งสองคนต้องขอลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ